สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้ แนะนำให้ไปดูคลิปที่ผ่านมาก่อน และจะเข้าใจว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ สวัสดีครับ ผมป๋าเอจาก จัมโบ้เอ แชนแนล นะฮะ ก็มันสืบเนื่องมาจากเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมทำขนมนะฮะทำขนมแล้วก็ผมทำอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าชิ้น กินได้ครับ อร่อยด้วย แต่ที่เหลือนะฮะพอทิ้งไว้ถึงช่วงเย็น นี่ครับ มันกินไม่ได้ มันกัดไม่เข้า ทีนี้ก็ต้องมาหาวิธีกินมัน ผมจะทำยังไงนะฮะ ก็เลย วันนี้เดี๋ยวนี่ฮะ เตรียมมา สองสาม วิธีนะครับ กัดไม่เข้าอ่ะ หาทางออกมาสองสามวิธี ยังไม่ได้ทำนะ แต่จะมาทำตรงนี้เลย แข็งมาก แข็งเยี่ยๆเลย นี่ฮะ วิธีแรก ผ่าแล้วกิน <laughs> นี่ฮะ <laughs> ดูความแข็งมัน โอ้โห ไม่ไหว แข็งเหมือนเดิม เอางี้กัน เนี่ย น่าจะดีที่สุด ไม่รู้ ไม่รู้มีใครเอาวิธีผมไปทำกินมานะ แต่ดูเนี่ย ทุบยังไม่แตกเลย ไม่ได้เรื่อง นี่ว่ะ ชัวร์น่าจะได้กินแน่ เป็นการทำขนมที่ อื้อหือ ทำเสร็จแล้วต้องรีบกินนะ ถ้าไม่รีบกินนี่ โอ้โห กัดไม่เข้าเลย ฟังเสียง อื้อหือ ไม่แตก ไม่แหลก แตก กินเป็นอย่างนี้อ่ะ นะจะทิ้งก็เสียดายเนี่ย อืมพอได้เหรอ อืม โอ้โห สุดยอด นะ จริงๆก็แค่จะมาบอกว่าเนี่ย หลังจากทำเสร็จต้องรีบกิน ถ้ากินไม่หมดเหลือไว้เป็นอย่างนี้ แข็งพอจะมากินซ้ำกินไม่ได้แล้ว โอ้โห เอา นะ วันนี้ใช้ของ เครื่องมือหนัก เครื่องรุนแรง ของมีคม ยังกินมันไม่ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวหลังจากนี้คงจะเคี้ยวเท่าที่เคี้ยวไหวแล้วก็ ถ้าเหลือก็คง นี่นะฮะเสร็จ นี่เจ้ากล้วยปิ้ง นี่นี่นี่ <laughs> เอาไปกิน ไม่รู้หมาจะกินเปล่า ครับผมอ้าวยังไงก็เป็นวิธีแก้ปัญหาของผมที่มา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 ทำให้ดูนะว่า มันกินไม่ได้หลังจากนั้นแล้ว นี่นะใช้วิธีใช้ของรุนแรงก็ยังกินไม่ได้เลยนะครับ นะไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและฝากกดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ